หลักสูตรทวิศึกษา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเจ็ด จังหวัดหนองคาย โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเจ็ด จังหวัดหนองคาย ตั้งอยู่ที่ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย เป็นโรงเรียนอยู่ประจำแบบสหศึกษา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ กระทรวงศึกษาธิการ มีรูปแบบการจัดการศึกษาแบบให้เปล่า ตามวัตถุประสงค์พิเศษ คือ สถานศึกษาสำหรับเด็กด้อยโอกาส สิบ ประเภท ซึ่งจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ปัจจุบัน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสี่สิบ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน หกสิบห้า คน โดยมีนายทวีศักดิ์ตั้งอารีอรุณ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการโรงเรียน นางผานิช ปงสนิท รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นายบัญชาทองสา รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล และนายธวัชชัยปงสนิท รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป ด้วยโรงเรียนเล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษา ด้านอาชีวศึกษา อันเนื่องมาจากแนวโน้มในการจ้างงาน ทั้งภาคธุรกิจบริการ ภาคอุตสาหกรรม และภาคการเกษตร ในกลุ่มอาชีพที่เป็นความต้องการของตลาดแรงงาน ที่กำลังขยายตัวในทุกภาคส่วน โรงเรียนจึงได้เข้าร่วมโครงการทวิศึกษา ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมา และได้ดำเนินการ จัดการศึกษาหลักสูตรเรียนร่วมอาชีวศึกษา และมัธยมศึกษาตอนปลาย ควบคู่กันไป เพื่อให้ผู้สำเร็จการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีความรู้พื้นฐานทางด้านสามัญและอาชีพ และเป็นทรัพยากรบุคคล ที่มีคุณภาพเมื่อเข้าสู่ตลาดแรงงาน โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเจ็ด จังหวัดหนองคาย ได้ร่วมมือกับวิทยาลัยเทคนิคหนองคาย ในการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างสถานศึกษา เข้าร่วมโครงการ การจัดการเรียนร่วม หลักสูตรอาชีวศึกษา และมัธยมศึกษาตอนปลาย และเปิดทำการจัดการศึกษาเรียนร่วม หลักสูตรทวิศึกษา ของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเจ็ด จังหวัดหนองคาย ในแผนกพาณิชยกรรม สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ โรงเรียนทำการจัดการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเจ็ด จังหวัดหนองคาย และนักเรียนไปเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคหนองคาย เมื่อจบการศึกษาแล้ว นอกจากจะได้รับวุฒิการศึกษาสายสามัญ ผู้เรียนจะได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพ จากวิทยาลัยเทคนิคหนองคาย สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาด้วย จากการดำเนินกิจกรรม การจัดการเรียนการสอน มีนักเรียนเข้าร่วมจำนวน สาม รุ่น ดังนี้ รุ่นที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน รุ่นที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน สิบเก้า คน รุ่นที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สิบหก คน รวมนักเรียนเข้าร่วมหลักสูตรทั้งสิ้น ห้าสิบหก คน และมีนักเรียนที่สำเร็จการศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว หนึ่ง รุ่น จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ความสำเร็จของหลักสูตร นักเรียนที่จบหลักสูตรแล้วจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน สามารถเข้าสู่ตลาดแรงงาน จำนวน แปด คน ได้เข้ารับการศึกษาต่อในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จำนวน เจ็ด คน ได้เข้ารับการศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี จำนวน หก คน โดยมีนักเรียน สอง คน ได้รับการคัดเลือกให้ได้รับทุนการศึกษาพระราชทาน เพื่อการศึกษาสงเคราะห์ จากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้แก่ หนึ่ง นายธนวัฒน์หอมหวน ประเภท ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สอง นางสาวปริยากรศรีหา ประเภท โควต้ามหาวิทยาลัยเอกชน จากการจัดการศึกษาที่ได้มาตรฐานตามความต้องการของตลาด และตรงตามความต้องการของนักเรียน ส่งผลให้ นอกจากนักเรียนจะได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีทักษะวิชาชีพ ตามหลักสูตรอาชีวศึกษา แล้วนักเรียนยังมีความพร้อมในการประกอบอาชีพ และทางเลือกในการประกอบอาชีพมากขึ้นในอนาคต โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเจ็ด จังหวัดหนองคาย มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาผู้เรียน อย่างมีคุณภาพ เพื่อสร้างนักเรียนที่มีศักยภาพ เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชาติต่อไป